นี่ครับ เราจะทำการ เอาพระมาขายอ้วนสวนผักนะครับ วันนี้เราจะหลอกขายอะไรมาได้มั่งเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้พวกอย่าเพิ่งเดินไปไหนมึงนี่ก่อน เอาพระมาขายมึง เร็ว
เอาอะไรวะเอาอะไร
นี่ด้วยสองเหรียญ
ถ้าโอ้โหอันนี้มึงเชื่อกู
เอาเดี๋ยวก็นี่เอาทีละอย่างดิมึงต้องเชื่อกูมึงต้องเชื่อกูดินี่เอา
เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าอะไร
อะไรเดี๋ยวก่อนอันเนี้ย
อันนี้เอาอะไร
อยากได้สัก 3,700
โอ้ แน่นมาเชียร์อีก
เฮ้ยเพื่อนเร็วๆ เอา 3,700
จะไปยังไงเอออันนี้ป่ะมีตัวซื้อแล้ว
เดี๋ยวก็นี่มึงกับกูก่อนนี่มึงกับกูเนี่ย
มันไม่ได้พาขายได้แต่ไอ้นี่เปล่าๆขายได้700อ่ะ 3,000เลยเหรอ
เอาทองตีเท่าไหร่มันไม่ใช่นี่มันทองนะไม่ใช่กระดาษทราย
โอ้โหลมพัดนี่กระเด็นแล้ว
โอ้โหสวดแม่งดูเด็ดสวยยันทอง
เท่าไหร่ ตัวเนี้ย3,700
ไม่ใช่
มาดีแล้วโอ้โหดีดีเร็วๆอยากได้ตังค์มึงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวกูจะอธิบายให้
มึงต้องอธิบายเอานี้ก่อนเอาหนุนก่อน
ขายไข่วะ3,700
เอาไอ้เหี้ยจะไปรู้เหรอ
2,500ยังคิดแล้วคิดอีกเหรอ
โอ้ยนี่ดู กรมตำรวจเลี่ยมทอง 2,500คิดแล้วคิดอีกไอ้สัตว์ นี่แสดงถึงความปลาร้าของมึงเลยนะเนี่ย
ช่วยเพื่อนไป
ไม่อันนี้มันเป็นพระแท้ไงพี่
เฮ้ยอะไรนะ
พระเก๊พี่อ้วนคว้ามับไปแล้ว
และอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ๋อลืมไปว่าเลยมาเก๊อยู่อันนี้
อะไรนะอ้วนเพื่อนไม่พระแท้ เออ
เนี่ยเขาเก๊อยู่
ถ้าเป็นพระเก๊คว้ามับไปแล้ว
ไม่ใช่ ปาเกทำคอนเทนต์
อ๋อโอเคทำคอนเทนต์ซื้อจริงซื้อจริง
ซื้อจริงนี่แหละ
อันนี้ ได้เท่าไหร่ตัวเลข
เนี่ยโหเฮียมึง
ตัวเลขดิ
ไม่ใช่ตัวเลขมึงหา
ก็กูอยากได้ตังค์มึงอ่ะ
มาล้ากูไป
นี่อายกล้องไหมเนี่ย
ไม่อาย
ไม่อายเชื่อ
เท่าไหร่
เลียวอยู่แล้วเลียว
เท่าไหร่
ไม่เอาอ่ะ
แล้วเนี่ย
กูขายไปองค์800ไง
เอางี้กูเอามึงองละ600
เอาดินนท์
เอาละ600นี่จบนะเอาละ600
องค์ละ 600
เก๋มันน่ะ
ประกันแท้ให้อันนั้นอ่ะ
ไม่ต้องประกันซื้อไม่ต้องประกันซื้อพระไม่ซื้อประกัน
อันนี้ดิอันนี้อันนี้แล้วอันนี้อันเนี้ย เอาดีๆตัวเลข
พระขายได้700อ่ะมึงตีทองเลยเนี่ย
อ่ะเอา 3,200
นี่ช่วยไหมช่วยไหมช่วย
อ่ะ 3,200จบดิวจบดิวไม่ปลาไม่มีกำไรนะที่เดินมาขายนี่อยากได้ตังค์มันเฉยๆพวกสวนผัก ฝากไว้ในช่องฟิต